ตอนนี้กำลังปั่น สวัสดีนะครับ ตอนนี้กำลังปั่นจักรยานนะครับ เพื่อ ออกกำลังกายช่วง ต้นปีนะครับ ไปวันนี้มาเส้นเลียบคลองเปรมประชากรนะครับ มากับพวกพี่ๆเขา โอ้แต่ละคนแต่ละท่านนี่แข็งแรงมากนะครับ รักเป็นคนรักสุขภาพ รักการออกกำลังกาย รักการปั่นจักรยานนะ บางท่านนี่ป่วย แต่ว่าใช้ การออกกำลังกายนี่แหละครับ เป็นยารักษาโรค ซึ่งเป็นยาที่แสนวิเศษ หกสิบอัพ เจ็ดสิบอัพกันทั้งนั้นแหละครับนี่ <laughs> วัยเกษียณกันแล้ว ชีวิตเราเราเลือกได้นะครับ ที่จะ แก่อย่างมีคุณภาพ หรือแก่อย่างไม่มีคุณภาพ คือตอนหนุ่มๆอ่ะ มีปลาไหมครับ ว่า กลับมาต่อนะครับ ว่าจะแก่อย่างมีคุณภาพหรือไม่มีคุณภาพ ก็ตอนหนุ่มๆครับ เราต้องวางแผนนิดหนึ่ง ทำงาน เก็บหอมรอมริบนะครับ สั่งสมเงินไว้หน่อยหนึ่ง เวลาอายุมากขึ้นสูงวัยเราจะได้ สูงวัยอย่างมีคุณภาพแล้วก็มีความสุข เพราะถ้าสูงวัยอย่างไม่มีคุณภาพนะครับ ท่านก็ต้องเหนื่อยตลอดทั้งชีวิตอ่ะ สวัสดีปีใหม่ครับ
บอกให้พลอยไปหยิบอยู่
<laughs> สวัสดีปีใหม่นะครับ สุขภาพแข็งแรงครับ โอ้ อร่อยเลย เด็กๆนั่งกินกัน เด็กๆนั่งกินกันนะ บรรยากาศดี นี่ไหม บ้านเนี่ย หลักหมื่น หลักพัน แต่ดูวิวกับหลักล้าน <laughs> ก็อยู่กันนะครับ โอ้ เอยก เช้าขึ้นมาก็แน่เดินออกกำลังกายวิ่งปั่นจักรยาน เนี่ยบ้านครับหลักหมื่นนะเนี่ยเนี่ยทำให้กี่คง เห็นไหมแต่ดูวิวครับอืม เนี่ยดูบ้านนะครับ หรือวัดจริงๆหรือวัดจริงๆ อ่า วัดอะไรอะเนี่ย
วัดไหน วัด แต่ไม่มีไม่เห็นมีกุฏิเลย
อาจจะเป็นศาลา ประดิษฐานพระพุทธรูปอะไรเงี้ย ตอนนี้เรากำลังลอด ทางรถไฟนะครับ นี่เขาหาเบ็ดหาปลา <laughs> ปั่นจักรยานมาพี่เขาบอกพูดรู้เรื่องไหม <laughs> แต่ไม่ได้เกี่ยวกับเรานะครับ
อยู่ริมนี้เนาะ ครับ เย็นเลยนะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงชุมชนหนึ่งนะครับ น้องแมวน้องแมวโอ้ยน้องแมวน่ารัก ขออนุญาตผ่านนะครับ <laughs> ขออนุญาตนะครับ สวัสดีครับ <laughs> คุณลุงเนี่ยยืนโอ้บรรยากาศดี ได้ลมได้แดดได้อากาศเย็นๆนะครับ บ้านสีฟ้าอารามนะครับ สวยเลย